ลิลลี่ เจน วันนี้พวกเธอสวยมากเลยล่ะ พวกเธอดูเหมือนเจ้าหญิงตัวจริงเลย perfect สุดๆ พวกเรามาเล่นกันหน่อยไหมเออ คุณแม่เรียกฉันแล้วล่ะ ฉันไปไม่นานหรอก ฉันสัญญาเต็มที่ไปเลยนะ ตุ๊กตาควรจะอยู่ในกล่องแบบนี้เหรอ ข้างในเนี้ยมันน่าเบื่อมากเลย เจ้าของของพวกเราไม่มีจินตนาการเอาซะเลย แต่กล่องนี้ก็เหมือนกับผืนผ้าใบเลยล่ะ พวกเราสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้เลย ลิลลี่ พวกเราเป็นเจ้าหญิงกันนะ เรามาสร้างปราสาทกันดีกว่า งั้นมาเริ่มกันเลย พวกเราสามารถใช้ทุกอย่างที่เราต้องการได้ แม้กระทั่งไม้และตะปูแบบนี้ก็ตาม ทำได้ดีมากเลยล่ะลิลลี่ แต่เนี่ยเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะ บ้านนี้ยังต้องการอีกหลายอย่างเลยล่ะ พวกเราคงไม่อยากให้มันถล่มหรอกนะ ใส่น็อตเข้าไปเพิ่มหน่อยดีกว่า เต็มที่ไปเลย ตอนนี้โครงไม้ของพวกเราก็พร้อมแล้ว แต่เราน่าจะทำชั้นสองกันด้วยนะ นี่มันปราสาท ฉันมีไอเดียดีๆแล้วเลยเจน ขอมือหน่อย มันดูหรูมากเลยอะ ข้างบนชั้นสองเนี่ยทำอะไรได้เยอะแยะเลย เจนมานี่เร็ว ดูนี่สิ ฉันทำเองหมดเลยนะ ว้าว เธอเกิดมาเป็นช่างก่อสร้างตัวจริงเลยล่ะเพื่อนรัก พวกเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยลิลลี่ บ้านของเราจะต้องสวยสุดๆเลยนะ จริงด้วย งั้นเราใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้มาทำกำแพงกันดีกว่า ทำด้วยกันเนี่ยสนุกกว่าเยอะ คุณเชื่อมือเพื่อนสนิทของคุณได้เสมอแหละ ถึงแม้จะเป็นการสร้างบ้านแบบนี้ก็ตาม อย่าลืมเรื่องชั้นสองไปเลยนะ ตอนนี้ก็มีสิ่งที่ต้องทำอีกไม่เยอะแล้วล่ะ มานี่เร็วลิลลี่ เรายังเหลือชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง บันไดไงล่ะ ตอนนี้เราก็ปีนขึ้นชั้นสองได้อย่างง่ายดายแล้ว ปราสาทของเราต้องการประตูหน้าต่างด้วยนะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยละเจน นี่ไง ตอนนี้เราก็มาตกแต่งหน้าต่างกันได้แล้ว ใส่ผ้าม่านและดอกไม้เข้าไปที่ริมหน้าต่าง นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการเลย เย้ interior ของพวกเราต้องน่ารักมากแน่นอน ชั้นสองของเราจะต้องมีระเบียงด้วยนะ เชื่อใจฉันได้เลยลิลลี่ ตอนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลย พวกเรามาคิดถึงเรื่อง interior กันหน่อยดีกว่า งั้นเริ่มจากชั้นสองก่อนก็แล้วกัน พวกเราจะต้องมีพรมด้วย ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย พวกเราต้องเอาโซฟาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาชั้นวางของไว้ตรงนั้น และขั้นตอนสุดท้ายก็คือโต๊ะและกระจกแบบนี้ ของพวกนี้สำคัญมากเลย แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอก เรามาจัดการต่อเลยดีกว่าเพื่อนรัก ในนี้มีของที่พวกเราต้องการอยู่แล้วล่ะ ว้าว นี่มันอย่างกับสมบัติของจริงเลย งั้นเรามาเปลี่ยนบ้านของพวกเราเป็นสไตล์บาร์บี้กันเลยดีกว่า พวกเราต้องเอาของพวกนี้มาตกแต่งให้หมด มาเริ่มกันเลย ฉันวางของเนี้ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วโต๊ะตัวนี้ก็ต้องใช้วางเครื่องสำอาง จากนั้นก็ต้องทำให้กระจกนี้ดูสดใสขึ้นด้วย งั้นเรามาใส่สีชมพูเพิ่มไปหน่อยดีกว่า ผ้าห่มสีชมพูแบบนี้เข้ากับที่นี่มากเลย หมอนน่ารักน่ารักแบบนี้แหละ เจ๋งสุดๆ ตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างแล้ว พวกเราวางไว้บนตู้นี้ดีกว่า ทำตัวตามสบายกันเลยนะ แล้วก็ต้องเอารูปไปแปะไว้บนกำแพงด้วย พวกบาร์บี้เนี่ยชอบถ่ายรูปมากเลย เรียบร้อยแล้ว ชั้นสองเรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราก็พักกันก่อนได้แล้ว มาเตรียมรถม้ากันหน่อยดีกว่า พวกเราจะเอาอะไรไปงานเต้นรำบาร์บี้ดีนะ ชั้นหนึ่งของบ้านบาร์บี้จะต้องมีห้องนั่งเล่นและห้องครัวอยู่ด้วย พรมสีสันสดใสแบบนี้จะทำให้ที่นี่บรรยากาศดีสุดๆ แล้วที่นี่ก็ต้องมีโซฟาด้วยนะ จากนั้นก็จะต้องมีตู้แบบนี้ โคมไฟ แล้วก็โต๊ะแบบนี้ด้วย พวกเราสามารถทำมื้อเย็นในไมโครเวฟได้ด้วย เจน ถึงเวลาตกแต่งทางเข้ากันแล้ว ว้าว ผ้าม่านแบบนี้เหมาะกับที่นี่มากเลยอะ แล้วถ้าพวกเรามีแขกมาบ้านล่ะ ต้องมีเก้าอี้ armchair ด้วย มันดูดีมีสไตล์มากเลยล่ะ แบบนี้ไง หน้าตาเหมือนรองเท้าเลย พวกเราจะทำให้เก้าอี้ของเรานุ่มขึ้นด้วยกระดาษโฟม ลิลลี่ เธอเองเหรอ เธอมาทันเวลาพอดีเลยอะฉันขอยืมหน่อยได้ไหม ผ้าพวกนี้เป็นสิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่เลยนะ มันต้องเหมาะกับเก้าอี้ของฉันมากแน่นอน วัวล่ะ มันสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ เจน ไอเดียนี้เจ๋งไปเลย แน่นอนอยู่แล้ว ฉันทำเต็มที่เลยนะ เธออยากลองนั่งบนบัลลังก์ของฉันหน่อยไหม ฉันอยากลองมากเลย ว้าว รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยอะไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับการตกแต่งที่นี่หรอกนะ งั้นเรามาตกแต่งห้องนั่งเล่นกันต่อเลยดีกว่า ที่นี่มีสีชมพูเต็มไปหมด พวกบาร์บี้เธอชอบมาก เจนมีไอเดียดีๆอีกแล้วล่ะ พวกเราน่าจะลองทำชิงช้ากันหน่อยนะ ในห้องนั่งเล่นนี้เลย มันง่ายจะตาย เราแค่ต้องใช้ไม้กระดาน เชือก แล้วก็ผ้าแบบนี้ เราแค่ต้องเอามันมาประกอบเข้าด้วยกัน แค่ต้องใช้ทักษะเล็กน้อย และเวลาอีกนิดหน่อย ความฝันของพวกเราก็จะกลายเป็นจริงแล้วล่ะ เจน พวกเราทำได้แล้ว งั้นเราใส่สีชมพูเข้าไปอีกหน่อยดีกว่า เต็มที่ไปเลยนะลิลลี่ และสิ่งที่เจนชอบมากเลยก็คือการเป่าลูกโป่งแบบนี้แหละ ตอนนี้ถึงเวลาเซลฟี่กับ interior สวยๆของพวกเราแล้ว แฮชแท็กบ้านตุ๊กตาในฝัน ถึงเวลามื้อเช้าแล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้เจนจะทำอาหารเช้าให้เอง พวกเรามีโกโก้ร้อนๆ แล้วก็เค้กแสนอร่อย นี่มันน่ากินมากเลย ของหวานแบบนี้ทำให้คุณหายง่วงไปเลยล่ะ ลิลลี่พร้อมกับวันใหม่ๆของเธอแล้ว แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอจะมีของอร่อยให้กินด้วยนะ เจน ฉันขอกินมื้อเช้ากับเธอด้วยได้ไหมอะ
หืม
อรุณสวัสดิ์จ้ะลิลลี่ แป๊บหนึ่งนะ เอาไปเลยจ้ะลิลลี่ นี่แหละเป็นวิธีการส่งอาหารของบ้านบาร์บี้ เต็มที่ไปเลยจ้า ฉันอยากให้มีของอร่อยๆแบบนี้ทุกเช้าเลยอะ หลังจากที่กินข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาออกกำลังกายแล้วล่ะ พร้อมหรือยังจ๊ะเจน ฉันพร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะ งั้นเรามาเริ่มด้วยการ warm up กันก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เรียบร้อย งั้นตอนนี้พวกเราก็เริ่มออกกำลังกายกันได้ ฉันอยากมีดัมเบลแบบนั้นบ้างจัง แต่ฉันก็มีลูกบอลนี่นา มันไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยล่ะ งั้นพวกเรามาสร้างกล้ามท้องกันหน่อยดีกว่า ลิลลี่ เลิกฝันถึงของหวานไปได้เลยนะ เธอยังออกกำลังกายไม่เสร็จเลย เกมแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลย ทำไมเราไม่มาปิกนิกในบ้านบาร์บี้กันหน่อยล่ะ งั้นพวกเรามาจัดที่น่ารักน่ารักบนระเบียงกันก่อนดีกว่า แล้วพวกเราก็ต้องเอาของกินมาด้วย มีทั้งครัวซอง เค้ก แล้วก็มิลค์เชค นี่มันดูน่ากินมากเลย อย่างกับความฝันเลยอะ เจนช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นเหรอเพื่อนรัก อุ๊ยตายแล้ว มันดูน่ากลัวมากเลย โถเอ้ยเจน ตื่นก่อนจ้ะ มันก็แค่ลูกดอกแม่เหล็ก งั้นพวกเรามาเล่นกันหน่อยดีไหม นี่มันไม่ตลกเลยนะลิลลี่ แต่พวกเรามาเล่นปาเป้ากันหน่อยก็น่าจะสนุกดีนะ มาดูกันดีกว่าว่าใครเก่งกว่ากัน เดี๋ยวลิลลี่จะเริ่มก่อนเอง การปาให้เข้าเป้านี่ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย บางทีเจนอาจจะทำได้ดีกว่านะ เย่ ฉันชนะแล้วล่ะ แย่จังที่พวกเราไม่มีรางวัลเลย พวกคุณไม่มีทางเบื่อแน่นอนในบ้านบาร์บี้แห่งนี้ พวกเธอมีเรื่องสนุกๆให้ทำกันเสมอ อย่างการจิบชายามบ่ายไง หรือจะเป็นการ stream เพื่อแฟนๆของพวกเธอก็ตาม เจนเธอมีแฟนคลับเยอะเลยนะ แล้วเธอก็มีไอเดียดีๆเสมอ งั้นเรามาทำโคมไฟบาร์บี้กันหน่อยดีกว่า ลิลลี่ก็มีเรื่องต้องทำเหมือนกัน เธอกำลังเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้อยู่น่ะ โคมไฟของพวกเราเรียบร้อยแล้ว มาดูความสวยงามของสีชมพูกันดีกว่า เธอชอบไหมเพื่อนรัก มันสวยมากเลยละเจน ทำไมพวกเราไม่ลองมาคิดธีมสำหรับงานปาร์ตี้กันหน่อยล่ะ พวกเรามาเปิดกล่องสมบัติกันหน่อยดีกว่า ไม่เอาดีกว่าจ้ะเจน ฉันว่าฉันพอกับเรื่องนี้แล้วล่ะ อย่ามาบอกให้ฉันทำแบบนี้เลยนะ ฉันรู้แล้วว่าพวกเราจะทำอะไรกันดี มาตัดชุดใหม่กันดีกว่า ลิลลี่ เธอต้องมีชุดที่สวยที่สุดเลยล่ะ ตอนนี้สีฟ้ากำลังมาเลยนะ มาดูผลลัพธ์กันหน่อยดีกว่า นี่มันเยี่ยมมากเลยละเจน ตอนนี้พวกเราก็แค่ต้องหาเครื่องประดับสักหน่อย เจนเธอก็พร้อมแล้วเหมือนกัน ถึงเวลาเริ่มงานปาร์ตี้กันแล้ว มาเต้นกันเลย นี่เป็นปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่ที่เจ๋งมากๆ แต่พวกเราสามารถทำให้มันเจ๋งกว่านี้ได้อีกนะ พวกเรามาทำขนมสายไหมกันหน่อยดีกว่า ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำตาล จากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลย เครื่องนี้เจ๋งสุดๆเลยล่ะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในบ้านนี้เลยนะใช่ไหมล่ะ เร็วเข้าลิลลี่ เธอต้องทำได้แน่นอน ตามสบายเลยนะจ๊ะเพื่อนรัก อืม นี่มันอร่อยมากเลยอะขนมสายไหมแบบนี้เป็นมื้อค่ำที่เยี่ยมที่สุดเลย ลิลลี่ พวกเราลืมดูการ์ตูนสุดโปรดไปเลยอะเรื่องนี้มันจัดงานง่ายมากเลย ทำตัวตามสบายแล้วมาสนุกกันเลยดีกว่า ลิลลี่ เจ้าของของพวกเรากลับมาแล้ว พวกเราทำไงกันดีนะ พวกเธอคิดถึงฉันกันไหมจ้าบาร์บี้ เรามาเล่นกันต่อเลยดีไหม หวัดดีจ้า วันนี้เร็ว พวกเรามาดูการ์ตูนด้วยกันดีกว่า อุ๊ยตายแล้ว นี่มันบาร์บี้พูดได้เหรือเนี่ย